สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยก็สิมารีวิวจิโปมเด้อค่ะเด้อนี่หาเห็ดแล้วเราก็ไปขุดจิโปมมาเนาะค่ะเนาะนี่ได้ ร้อยสองร้อยต้นนี่แหละนับบ่ค่อยถือดีนับเทื่อละ สองเทื่อละสองนับบ่ค่อยอันนี้ปานใดอันนี้ก็สิทอดกินข้าวแลงค่ะพี่น้อง ก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกกลัวสิแวะแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ จิโปมผู้ใดอยากกินก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อ ทักทักไลน์ก็ได้เดี๋ยวสิติดเบอร์ไลน์แล้วก็สิให้ อ่าทักเพจสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะก็ได้ค่ะทักแชท inbox ว่าสันเถาะ แล้วก็เฮาก็มี ของป่ามาแนะนำนำเสนออีกค่ะพี่น้องนี่คุณป้าคุณ ยายอยู่บ้านเราไปขุดมา อันนี้นั่นก็คือนี่มันน้ำผู้ใดเคยกินก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะอันนี้เหือดน้ำแล้วไปเฮ็ดบวชมันจังซี่นี่ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะเด้อนี่เอาไปเฮ็ดบวชหวานมันนี่ แล้วก็มันเทียนค่ะนี่ มันเทียนหัวงามๆเลยนี่เพิ่นว่า นี่ คุณป้าคุณพี่เพิ่นขุดมาจังซี่ นี่ มันบ้านผือบ้านละเวียงบ้านอันนี้แซ่บเด้อนี่มันมันดินแดงมันจังซี่นี่หวานนี่หอม แต่ ตัวนี้ก็ มีเจ้าของอยู่ <laughs> สั่งได้ค่ะสั่งเพิ่มได้คันแม่นคันแม่นอยากกินเนาะค่ะเนาะทักไลน์หรือว่าทักแชทมาก็ได้แต่ตอนนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ได้อันนี้ดอกบ่ได้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งมีเมนูหยังล่ะอ้าย
ยำเห็ดครับ
ยำเห็ดมันปูที่เก็บมาได้เนาะค่ะเนาะนี่เป็นตาสะอื่นสะอ้อนบ่อีโปมนี่ คนเพิ่นก็อยากหลายคนอยู่ได้เอาไปขัวตำป่นไปทอดตำป่นสาวเจ้ยแนะนำว่าขัวใส่น้ำมันแหน่จั่งสิแซ่บ คันขัวบ่ใส่น้ำมันเลยมันก็บ่อันนี้คันว่าซั่นก็ทอด ทอดใส่น้ำมันจั่งซี้ไปป่นใส่เห็ดไข่จั่งซี้ก็แซ่บคือกันเดะนี่นี่ ตัวอ้วนๆใหญ่ๆตัวนี้เลย นี่ นี่ สนใจทักได้ค่ะผู้ใดอันเนาะผู้ใดเพิ่นเคยกินน่ะนะเพิ่นบ่ได้กินโดนแล้วเพิ่นก็อยากกินเนาะนี่ นี่จิโปมจิโปมถูกใจอีกแล้วถูกใจลูกชายมีแต่แนวถูกใจอีกแล้ว นี่ก็อีกอย่างหนึ่งเห็ดมันปูสะเจยเก็บมาได้ส่ำนี้แหละลวกแล้ว ต้มแล้วล้างแล้วก็สิเอามายำ มื้อนี้กินข้าวแลงกับยำเห็ดมันปูกับทอดจิโปม ตำแจ่วพริกดิบตำแจ่วพริกอ่อน เฝ้าเห็ดดีกว่าเฝ้าแวะดีกว่า อ่ะ ปรุงรสเรียบร้อย ให้เห็นตอนคนเลยนี่ โอ้มีอันนี้อีกแล้ว
ยำทั่วไปนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดบ่เผ็ดครับมื้อนี้
อืม เออมื้อมื้อวานให้มื้อใดเฮ็ดอิหยังเนาะ มื้อวานบ่ ตำส้มบักหุ่งซะเจอตำส้มบักหุ่ง
เป็นหยัง
เผ็ดจนว่ากินกาดากดำ สุดยอด อืม ก็บ่ได้คนน้ำยำก่อนก่อนเอาคนจั่งซี้มันก็
แม่นตามจริงคนน้ำยำก่อนนั่นล่ะ
แม่น เอาคนจั่งซี้มันก็ถูกเม็ดผงชูรสแหน่เป็นเรื่องธรรมดาเม็ดน้ำตาลแหน่
แม่นครับ
อืม
บ่ได้ว่ากันมักไผมักมัน
โอ้ มาเด้อพ่อใหญ่ดิจิตอล หือเห็นแต่ว่า บ่ได้แค่นี้เงินหมื่นก็ได้กิน ทะเลนำเขาอยู่ดอก ตะโดย ฮะ <laughs> ไม่หยัง เออ ยังดิ <laughs> อันใด อันใดหัวสางหัวขวบ แลนคุมนะคอยแลนคุบอีโปม
โอเค
อ่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วอ่ะซับนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ สิ่งที่หามาได้ก็เฮ็ดกินอยู่เฮ็ดกิน
แม่น วัตถุดิบเราก็เน้นๆจักหน่อยครับพี่น้อง
กินกับข้าวนี่แหละเน้นก็คือเฮ็ดมันปูก็บ่ค่อยหลายปานใดมื้ออื่นคันอันนี้ก็สิเก็บมาหลายๆอยู่เอ้าปงลงเขาอายมันสิเมื่อยมือกินข้าวบัดนี้
อืม
อ่ะอย่าลืมส่งท้ายอีกมันน้ำค่ะมันน้ำผู้ใดเคยเฮ็ดหวานกินสิฮู้อยู่ดอก
บวชบวชบวช
สิฮู้ เออเฮ็ดบวชเออเฮ็ดของหวานบวชนั่นแหละ
เพิ่นเอิ้นบวช เพิ่นเอิ้นบวช
นี่มันเทียน นี่แหละ อ่าสั่งได้ค่ะทักแชทเดี๋ยวสิให้ ไอ ดี ไลน์ ไปเพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ เด้อค่ะผู้ใดบ่เล่น เฟซจังซี่นะ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวสิติด ไอ ดี ไลน์ ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่ได้เห็นหนังหน้าพ่อคนเลย <laughs> ค่ำแล้วฝ่าวเฮ็ดขนาดค่ำยังมีเวียกหลายอย่างอยู่